สวัสดีครับก็สวัสดีนะครับ FC นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพานี่พอดีได้เหรียญ ได้พระกริ่งหลวงพ่อโสธรมานะครับ นี่พอดี FC ส่งมานะครับ ส่งรูปมาแล้วก็ส่งภาพมาขายนะ นี่วันนี้ได้มานะครับ เดี๋ยวเอามาลงคลิปดีกว่านะ นี่ แบบนี้นะครับ เป็น เขาเรียกว่าปี08นะปี08นะครับ เป็นปี08พิมพ์ หน้าเล็กนะครับพิมพ์หน้าเล็กหรือว่าหน้าสรพงษ์นะแบบนี้นะครับนี่ หรือพิมพ์หน้าสรพงษ์นะแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะ นี่ เป็นพระ เป็นรูปเหมือนปั๊มนะเป็นปั๊มนะเป็นพระปั๊มนะ นี่ด้านหลังมีพศชัดเจนเลย นะครับเป็นปี08นะครับนะ นี่ ด้านข้างก็จะตัดแล้วนะครับตัดแล้วตกแต่งด้วย ตะไบนะ ตัดแล้วตกแต่งด้วยตะไบนะครับ นี่ ตัดแล้วตกแต่งด้วยตะไบนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ ส่วนใต้ฐานนะก็จะเป็นวงเดือนแบบนี้นะครับ ใต้ฐานก็จะเป็นวงเดือนแบบนี้นะครับ นะ ใต้ฐานเป็นวงเดือนแบบนี้นะครับนะ ใต้ฐานเป็นวงเดือนนะครับนะ ก็จดจำนะครับอันดับแรกต้องจดจำใบหน้าให้ได้นะครับ จดจำลักษณะใบหน้านะครับให้ได้เลยนะครับใบหน้านะครับแล้วก็ดูให้เป็นพระปั๊มนะดูให้เป็นพระปั๊มนะครับเป็นพระปั๊มรายละเอียดความคมชัดต้องมีนะครับ รายละเอียดความคมชัดนะต้องมีนะครับ รายละเอียดความคมชัดนะต้องมีนะครับ นี่ต้องมีความคมนะครับ ด้านข้างต้องเป็นรอยตัดแล้วก็มีรอยตะไบตกแต่งนะครับนะ นี่มีรอยตัดแล้วก็มีรอยตะไบตกแต่ง นี่ เป็นผ้าปั๊มนะครับ นี่มีร่องรอยการตกแต่งของตะไบนะครับนะมีร่องรอยการตกแต่ง นี่ ผ้าจะเป็นเนื้อทองเหลืองรมดำนะครับแบบนี้นะ นี่จะมีร่องรอยการตกแต่ง พระต้องแน่นเรียบตึงเรียบแน่นนะ แบบนี้นะครับ ต้องเรียบตึงเรียบแน่น นี่ ใครมีแบบนี้อยากปล่อยก็ส่งรูปมาหา นะครับส่งรูปมานะครับ เดี๋ยวผมพิจารณานะครับใต้ฐานต้องเป็นวงเดือนแบบนี้นะครับนะใต้ฐานต้องเป็นวงเดือน ใต้ฐานต้องเป็นวงเดือนนะ โอเคนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ไม่ยาวนะวันคลิปนี้ดูสั้นๆพอนะแบบนี้นะ นี่เป็นรูปเหมือน เป็นรูปหล่อ เป็นรูป เป็นพระปั๊มกริ่งรมดำปี08นะครับหลวงพ่อโสธรพิมพ์หน้าเล็กนะพิมพ์หรือพิมพ์หน้าสรพงษ์นะที่เขาเรียกนะครับนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ